โอเคนะครับมาข้อ 45 นะครับ ข้อนี้ก็เป็นแนวที่ค่อนข้างเจอได้บ่อยในพักหลังๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการชาร์จประจุแล้วประจุมาแบ่งกันนะฮะโอเค แต่ว่าบางทีใน9สามัญเราจะไปเจอในรูปแบบที่มันดูพิลึกพิกือกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ว่าเอาในเชิง concept ให้เข้าใจก่อนนะครับ ก็คือนะครับข้อแรกนะครับก็บอกว่า จากรูปนะครับ V เท่ากับ 10 โวลต์นะครับเดี๋ยวผมใส่ข้อมูลเข้าไปก่อนเลย 10 โวลต์นะครับ V เท่ากับ 10 โวลต์นะครับ C1 ก็คือ 10 ไมโครฟารัด C2 ก็คือ 20 ไมโครฟารัดแล้วก็ C3 ก็คือ 20 ไมโครฟารัดเขาบอกว่าเมื่อผลักสวิตช์ S นะครับไปทางซ้ายจนตัวเก็บประจุนั้น C1 นั้นสมดุลอ่ะเขาแค่นี้ก่อนความหมายคืออะไรครับ ก็คือพูดง่ายๆคือชาร์จใช่ไหมพอผลักสวิตช์ไปทางซ้ายนะครับ วงจรฝั่งนี้ก็เหมือนกับก็ทำให้เกิดการชาร์จขึ้นมา จนประจุนั้นเต็มอิ่มใช่ไหมครับ แล้วเขาก็บอกว่าจากนั้นพอเต็มอิ่มปุ๊บจากนั้นก็ผลักสวิตช์ไปทางขวานะครับปื๊ดมาตรงนี้นะครับจนกระทั่งสมดุลอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคจงหา ประจุบนตัวเก็บประจุ C1 C2 C3 โอเคอันดับแรกนะครับเวลาเราทำพวกนี้เราก็ต้องหาก่อนว่าตอนชาร์จมาเป็นเท่าไหร่ เมื่อชาร์จมาเป็นเท่าไหร่เสร็จปุ๊บนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าประจุตัวนี้นะครับพอมันเต็มมันมีประจุปุ๊บมันก็จะทำการถ่ายเทใช่ไหมถ่ายเทเมื่อไหร่ครับ concept ของการถ่ายเทจำได้ไหมครับก็คือเรื่องของการถ่ายเทประจุนะครับ concept ของการถ่ายเทประจุ จริงอยู่ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องกฎของการแตะนะไอ้กฎการถ่ายเทประจุก็คือคล้ายเรื่องของกฎของการแตะใช่ไหมก็คือเรื่องอะไรครับอันดับแรกก็คือประจุรวมตอนแรกกับตอนหลังใช่ไหมต้องเท่ากัน หมายถึงว่าตอนก่อนมามีเท่าไหร่ใช่ไหมชาร์จมาเท่าไหร่พอหลังจากที่แบ่งแยกกันไปแล้วเอามารวมกันอีกรอบนึงอ่ะมันต้องเท่ากันนะ <laughs> มันไม่ได้ผีหลอกนะครับไม่ได้หายไปไหนนะแล้วก็อีกอันนึงคือจะหยุดถ่ายเทเมื่อ หยุดเมื่อ ความต่างศักย์เท่ากัน พูดง่ายๆคือความต่างศักย์เป็นศูนย์หรือศักย์ไฟฟ้าเท่ากัน ความต่างศักย์ เป็นศูนย์หรือศักย์ไฟฟ้าเท่ากันนั่นเอง นะครับคือถ้าเกิดเป็นเรื่องของการแตะเราก็จะเป็นอะไรครับเอามาแตะกันก็คือ V เท่าก็คือเราจะใช้ KQ ส่วน R แต่ข้อนี้ไม่ได้ละใช่ไหมครับเราก็ต้องศักย์ไฟฟ้าเท่ากันก็คือความต่างศักย์ที่ตกคร่อมแต่ละตัวนั้นเท่ากันก็เลยไม่มีความต่างศักย์แล้วประมาณนั้นโอเคนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกคือเราก็ต้องหาคีย์หลักก็ต้องหาประจุมาก่อนเพื่อที่เดี๋ยวจะแบ่งกันแล้วคำถามก็คือว่าการต่อขนานกันแบบนี้แบ่งกันด้วยกฎกติกาอะไร โอเคนะครับ มาเริ่มอันดับแรกนะครับมาหาประจุที่ชาร์จก่อนนะฮะ ก็คือการผลักสวิตช์ไปทางซ้ายนะครับก็คือไปวงจรอันนี้นะครับ แค่นี้เท่านั้นถูกไหมฮะก็คือต่อกับความต่างศักย์10 โวลต์นะครับ C1 ก็คือ10 ไมโครฟารัดตรงนี้หาประจุได้ก็จากสมการอะไรครับก็ Q เท่ากับ C Q เท่ากับ CV ใช่ไหมครับ ผมมันเล็กน้อยคือ C เท่ากับ Q ส่วน V ใช่ไหมครับอยากได้ Q ก็คือเอา V ย้ายขึ้นไปคูณใช่ไหม Q ก็คืออะไรครับ C ก็คือ10 ไมโครฟารัดใช่ไหมครับคือ10คูณ10กำลังลบ6 V ก็คือ10 โวลต์เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขออนุญาตเก็บฟารัดเก็บไมโครตรงนี้ไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นอะไรครับ100 ไมโครคูลอมเนาะ โอเคนะครับ เมื่อได้ประจุ100ไมโครคูลอมเสร็จทีนี้แบ่งประจุนะครับแบ่งประจุทำยังไงต่อนะครับก็แน่นอนครับว่าประจุที่มีมาทั้งหมดคือ100ไมโครคูลอมทีนี้การแบ่งประจุจะแบ่งได้จากอะไรเราลองมองสมการนี้นะครับ3ตัวนี้ต่อกันแบบอะไรครับ C1 C2 C3 มันต่อแบบ ขนานใช่ไหมครับการต่อแบบขนานอะไรเท่าครับ ขนาน V เท่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับเมื่อ V เท่าแปลว่าอะไรครับเมื่อ V เท่ากันนั้นประจุจะแบ่งตามขนาดของตัวเก็บประจุใช่ไหมครับซึ่งตัวเก็บประจุตัวนี้นะครับ C1 C2 C3 ไล่ไปก็คือมีอะไรครับ10ต่อ20ต่อ20อันนี้จำได้ไหมเอ่ยวิธีการทำแบบนี้นะครับถ้าใครจำไม่ได้ลองย้อนกลับไปดูข้อก่อนหน้านะครับมีการสอนแบบเข้มข้นแล้วนะครับ1ต่อ2ต่อ2ประจุที่แบ่งได้ก็จะแบ่งได้1ต่อ2ต่อ2ด้วยเพราะอะไรครับเพราะมันแปรตามกันมันไม่ต้องมานั่งหา คอรนออะไรใช่ไหมครับเพราะว่าอันนี้มันตรงไปตรงมาใช่ไหมครับเพราะมันแปรตามกันอยู่เป็นทัดเดียวกันแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นประจุก็จะแบ่งได้1ต่อ2ต่อ2แปลว่า แบ่งได้1ต่อ2ต่อ2แสดงว่าทั้งหมด100ไมโครคูลอมมีกี่ส่วนครับ มี5ส่วนใช่ไหมครับสรุปนะครับก็คือ C1 ก็จะได้ไปเท่าไหร่ครับ1ใน5ของ ทั้งหมดก็คือ100ไมโครคูลอม C2 ได้ไปเท่าไหร่ครับ2ใน5ของทั้งหมดคือ100ไมโครคูลอมและ C3 ได้เท่าไหร่ครับ2ใน5ของ100ไมโครคูลอมโอเคนะครับเพราะฉะนั้น100ไมโครคูลอมหาร5ก็กลายเป็นอะไรครับ20ไมโครคูลอมอันนี้ก็เป็น40แล้วก็40โอเคไหมครับซึ่งสุดท้ายก็คือตอบตามนี้เนาะเพราะเขาให้หาแต่ละตัวไล่กันเลยนะครับก็คือ20 40และ40นั่นเองนะครับ โอเคนะข้อนี้ถือว่าเป็นแบบเป็นแทบจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะคือแทบจะเป็นแม่แบบแล้วก็แทบจะเป็นอะไรที่มีแค่นี้จริงๆนะครับในเรื่องของการแบ่งประจุของตัวเก็บประจุนะครับเวลาไปชาร์จมาแล้วก็เอามาแบ่งกันแบบนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตรงไปตรงมามากแล้วก็เป็นต้นแบบของการคิดในข้อถัดไปด้วยนะครับว่าหลักการมันก็คือนะครับอันดับแรกคือการถ้าสมมติโจทย์ไม่ให้มานะครับว่ามันชาร์จมาเท่าไหร่ก็ไปหามาก่อนว่าชาร์จยังไงซึ่งโดยส่วนใหญ่มันก็จะต่อตัวเก็บประจุนี้นะครับเข้ากับแหล่งกำเนิดไฟฟ้าก็หาประจุรวมตรงนี้มาได้พอได้ประจุรวมมาเสร็จนะครับแล้วก็แบ่งประจุซึ่งการแบ่งประจุนะครับก็จะเข้าสู่สมการนี้คือ Q เท่ากับ CV ซึ่ง V เท่านะครับเพราะต่อกันขนานกัน แล้วก็อย่างหนึ่งก็ไม่ใช่ว่า V เท่าเพราะต่อขนานด้วยนะครับก็คือตามหลักการที่เราคุยกันเรื่องการถ่ายเทประจุจะหยุดถ่ายเทก็ต่อเมื่อความต่างศักย์มันเท่ากันนั่นเองนะครับจากนั้นพอเราได้ตัวนี้เท่ากันปุ๊บนะครับ Q เท่ากับ C Q เท่ากับ CV Q แปรตาม C นะครับเราก็จะแบ่งตัวเก็บประจุตาม เราจะแบ่งประจุตามขนาดของตัวเก็บประจุนั่นเองนะครับอัตราส่วนที่ใช้ตัวนี้ก็เท่าก็จะเป็นแบบตรงกันเลยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับข้อ 45 นะครับเป็นประมาณนี้นะครับ